สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ของ TeacherFon อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องการบอกเวลาของชั้นป .สี่ นะคะ นักเรียนดูนาฬิกาเรือนนี้นะคะ นาฬิกาหนึ่งเรือนจะมีเข็มประกอบด้วยสามเข็มด้วยกันนะคะ เข็มที่หนึ่งนะคะคือเข็มสั้นใช้แสดงเวลาเป็นชั่วโมงนะคะเข็มที่สองคือเข็มยาวนะคะ ใช้แสดงเวลาเป็นนาที ส่วนเข็มสุดท้ายเข็มเล็กๆนะคะ เราจะเรียกว่าเข็มวินาที ซึ่งจะใช้แสดงเวลาเป็นวินาทีนะคะ มาดูความสัมพันธ์ของวินาทีดูบ้างนะคะ จากนาฬิกาเรือนนี้นะคะ เข็มสั้นอาจจะอยู่อยู่ระหว่างเลขเจ็ดกับเลขแปดใช่ไหมคะ แล้วเข็มยาวอยู่ระหว่างเลขหกใช่ไหมคะ เข็มวินาทีจะชี้ที่เลขสิบสองใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าอ่านเป็นเวลาก็คือเป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ทีนี้ถ้าเวลามันผ่านไป สามสิบ วินาทีเกิดอะไรขึ้น นาฬิกาเรือนนี้ก็จะเป็น เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสามสิบวินาทีนั่นเองค่ะ แล้วถ้าผ่านไปสักหกสิบนาทีล่ะคะ ผ่านไปหกสิบนาทีเข็มวินาทีก็จะเดินนะคะไปอีกหนึ่งช่องนะคะ เข็มยาวเดินไปหนึ่งนาที ซึ่งจะทำให้นาฬิกาเรือนนี้กลายเป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะคะ เข็มวินาทีคือเข็มเล็กๆยาวๆใช่ไหมคะ ส่วนเข็มยาวบอกนาที เข็มสั้นบอกชั่วโมงนะคะ เข็มวินาทีเดินหนึ่งรอบนะคะจะทำให้เข็มยาวเดินไปอีกหนึ่งช่องเล็ก นั่นนั่นก็คือเท่ากับหนึ่งนาทีนั่นเองค่ะ แล้วเข็มวินาทีเดินครบหนึ่งรอบนะคะ จะกลายเป็นเวลาหกสิบวินาทีนะคะ ดังนั้นหกสิบวินาทีเนี้ยจะเท่ากับหนึ่งนาทีนั่นเองค่ะ เรามาบอกเวลากลางวันกลางคืนกันดูบ้างนะคะ เวลากลางวันนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมว่าไอเข็มวินาทีอ่ะมันชี้ที่เลขสิบเอ็ดนะคะ เข็มยาวชี้ที่เลขสอง เข็มสั้นชี้ที่เลขเจ็ดนะคะ เราจะอ่านเวลากลางวันว่ายังไงคะ ก็คือเราก็จะอ่านว่า เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีห้าสิบห้าวินาทีนะคะ ส่วนเวลากลางคืนเราก็จะอ่านได้ว่า สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีห้าสิบห้าวินาทีนะคะ เพราะว่าเวลาของเรานะคะ เราจะแบ่งเวลาเป็นหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมคะจะเป็นเวลากลางวัน สิบสอง ชั่วโมง กลางคืน สิบสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วเวลาเราอ่านนาฬิกานะคะ ถ้าตั้งแต่หลังเที่ยงวันไปนะคะ คือ สิบสอง นาฬิกา เราก็จะอ่านว่า สิบสาม นาฬิกา สิบสี่ นาฬิกา เลขสามก็ สิบห้า นาฬิกา แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกานะคะ แต่ว่าหลังจากเที่ยงคืนมานะคะ ยี่สิบสี่นาฬิกา พอวนมาหาเลขหนึ่งปุ๊บ เราก็จะอ่านว่า หนึ่งนาฬิกา สองนาฬิกา สามนาฬิกา ไปเรื่อยๆ จนถึง สิบสองนาฬิกา ก็จะวนอยู่แบบนี้นะคะ อันนี้คือการอ่านนาฬิกา ลองมาดูนาฬิกาเรือนนี้กันบ้างนะคะ เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขเก้ากับเลขสิบ เข็มยาวอยู่เลยเลขสี่มานิดนึง ส่วนเข็มวินาทีชี้อยู่ที่เลขหนึ่งนะคะ เราจะอ่านเป็นเวลากลางวันได้ว่า เก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีห้าวินาทีนะคะ ส่วนเวลากลางคืนเราก็จะอ่านได้ว่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีห้าวินาทีนะคะ ลองดูอีกสักหนึ่งเรือนนะคะ เรือนนี้นะคะ เข็มสั้นชี้อยู่ระหว่างเลขแปดกับเลขเก้านะคะ เข็มยาวอยู่เลยเลขสามมานิดนึง ส่วนเข็มวินาทีก็เลยเลขห้ามาประมาณสองช่องนะคะ เราจะอ่านเวลากลางวันได้ว่า แปดนาฬิกาสิบหกนาทียี่สิบเจ็ดวินาทีนะคะ ส่วนเวลากลางคืนก็คือ ยี่สิบนาฬิกาสิบหกนาทียี่สิบเจ็ดวินาทีนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆเรื่องการอ่านเวลานะคะ แค่นักเรียนจำให้ได้ว่า หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หนึ่งชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาทีนะคะ หกสิบ นา หกสิบ วินาทีเท่ากับ หนึ่ง นาที แบบนี้นะคะ แค่นี้นักเรียนก็อ่านนาฬิกาบนข้อมือตัวเองได้ง่ายๆแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีจ้า